เอาละครับ อันนี้ Monster Hunter Rise เล่นเนื้อเรื่อง เพราะว่า เคยเล่นไปแล้วจำไม่ได้ ก็เลยเล่นเนื้อเรื่องใหม่ สามสิบเฟรมเห็นไหม คอมพิวเตอร์ระดับหมอลำ
ぜ
最高だけ
よろしく。
よろしく
楽しもうな。
よろしくだ
ほ
โอ้โห
う。よろしくな。
よろしくね。
やるのか。
やるのか。
どうもです。ヤッホー。よろしくお願い。とても楽し。あら、どうも。
あら。
よろしく。楽しみまし。
よろしくな。
ごきげんよう。
はい、よろしく。
はい、よろしく。
お見事。よっしゃ
よっしゃー。
幸せ。
てっぺん目指す。心が熱くも一狩り行きますか。
ไอ้ไอ้เดี๋ยวเสร็จแล้ว แต่งตัวรวดเร็ว นี่ เหมือนหมาที่บ้าน นี่เหมือนมาก เหมือนมากตัวนี้ หมุน หมุนยังไง หมุน โอเค แล้วหมาหมาผอมยังอ่ะ หมาฉันสีอะไรวะ <laughs> หมาฉันสีอะไรวะ นี่พลาด ไปเออประมาณนี้ ไอ้ห่า ชื่อ มันนี่ มือนี่ แมวฉันตัวขาว ลายน้ำตาลนี่แหละเจ็บเนี่ยมันได้แมวเลย <laughs> หมาชื่อมันนี่แมวชื่อสตางค์ หมาเป็นคนเหมือนเลยวะ อืม อืม โอ้ น่างง
あらあら、気づかれてしまったわ、ミノト。
無念です、日の絵姉様。
完璧に気配を消していたのに。
完璧な忍び足だったのに。
さすがはカムラの里でも
指折りのつわもの。
指折りのつわもの。
まだまだ私たちは修行不足のようです。
ああ。
え？勝手に入ってきちゃダメ？嫌ですわ。同じ里のよしみ、家族のようなものじゃないですか。
そんなことより、佐藤佐があなた様をお呼びです。
支度が済んだら出発いたしましょう。
อะไรจู่ๆก็เหมือนกูโผล่มากลางหมู่บ้านที่ไหนก็ไม่รู้หมู่บ้านคามูระ แล้วก็แบบว่า อ่ามีแฝดแฝดเอล ไม่เวอร์เบเลียนมาบอกว่า อะไรสักอย่างแล้วก็บอกว่าเออผู้ใหญ่บ้านอยากเจอนะ ก็โอเคโอเค สามสิบเพลง
さあ、参りますよ。
เลสโก แล้วก็เห็นผีบนฟ้าไม่ใช่ผี monster โอ้โหแม่งตัวละครแบบภาคเก่ามากเลยตัวเมื่อกี้ไอ้ จุดไอรอน อะไร มันคือข้าวปั้นโอ้โหเรียกว่าปูน อ่าลุงพูดไม่มีเสียง
おお。
เอา นึกว่าเรียกคนเรียกนก
佐藤さん、お連れしました。
おお、
โอ้
日の絵、
มีโดโด
港、ご苦労。
ดู
たった今、文が届いたぞ。近々、百竜夜行が起こるそうだ。
งงพระเอกงงตัวกูงง
ついに始まってしまうのですね。
ในที่สุดมันก็เริ่มต้นขึ้นสินะ
うん。
อืม
ごじゅうねんまえに里を襲ったあの悲劇。
เมื่อสิบห้าปีก่อน เกิดเรื่องชิบหายขึ้น ฉันจำ
忘れたことはない。
มันเหมือนเมื่อวานไม่รู้ อย่าเอาในเรื่องมาผม
あまたのモンスター、
อ่านไม่ออก
すなわち百竜。その大襲来、すなわち夜行。原因不明の災いにカムラの里存亡の危機。
近いうちに砦へ遠征することになるだろう。里を守らねばならん。
ご心配には及びません、佐藤さん。私たちカムラの民が日々修行を重ねてきたのはまさにこの時のため。
姉様、早速準備に取り掛かりましょう。
うん。うん、
อืม
頼もしい限り。
เหี้ยคำคำปากกว้างจัด
ほうほう。
อ่ะแล้วเมื่อกี้เดินไปแล้วแล้วอยู่ๆก็ผมอะ Master โฮโจ เอ่อว่าประมาณว่า อย่า อย่าเพิ่งคาดหวังภาษาอังกฤษจากข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ประมาณว่า เหมือนกูเป็น hunter ที่มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็มาหมู่บ้านนี้ด้วยเหตุผลบางอย่าง rampage ไดโนเสาร์มันรวมตัวไดโนเสาร์มันรวมตัวกันจะระเบิด หมู่บ้านก็เลยส่ง hunter มาจากกิลด์แล้วอีนี่ก็บอกว่าดีใจด้วยที่มี hunter มาจากกิลด์หรือเป็น hunter จากกิลด์สักอย่าง แล้วก็บอกว่าให้ไปคุยที่ Master โฮโจที่ Gathering ครับ Marketeer of Mystery ร้านค้าปริศนา โดย คากิโร่ the Merchant ขอบคุณมาก จู่ๆก็รู้วิธีเดิน เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้กูคุยกับ Elder ฟูเกนอยู่แล้วฟูเกนก็แบบ โอโอเค มา <laughs> ไม่ใช่เขาว่า master ทั้งสองรอบ master master JKL ไงที่กูก็เจ๋งอ่ะ ฮามุน ตี steadfast as steel Master Homon the Blacksmith ว้าว เมื่อกี้ก็คือคุยกับ เอ่อ ร้านค้าปริศนา เขาก็บอกว่าเขาอยากได้อะไร เดี๋ยวเราเขาจะบอกเราแล้วให้เราไปหามาให้ แล้วเราอยากได้อะไรเราก็บอกเขาแล้วเดี๋ยวเขามาขายให้เรา ประมาณนั้นละมั้ง ใครมันจะไปใช้ปุ่มแบบนี้หมุนกล้องกันวะ ยอดมนุษย์ เราได้การยอมรับจาก Hunter Guild แล้ว อะไรคือถ้ากูไปในป่าที่ดูน่าสงสัยนั้นกูจะได้หมาและแมวใช่ไหมไอ้ ฟินิสกับเคนิส คือหมากับแมว มั้ง โอ้ ตกใจ โยโมจิ ไม่ใช่โม ไม่ใช่โมจิแต่เป็นโยโมจิ the chef ที่ช็อป Sweeter than sweet ดังโกะ ดังโกะที่หวานกว่าดังโกะทั่วไปดังโกะที่ หวานฉ่ำ ไม่รู้ว่า บันนี่ดังโกะ ไม่เขาจะเลี้ยงดังโกะเราเลี้ยงเปล่าวะไม่รู้อาจจะแค่ชวนกินเฉยๆไม่บอกว่า เดี๋ยวไม่ไม่เคยกินอะไรที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนในชีวิตแน่นอน ก็บอกว่า เป็นดังโกะที่อร่อยอร่อยมากๆอร่อยแบบอร่อยจริงๆจนแบบหยุดกินไม่ได้ขณะทำงาน แม้จะทำงานอยู่ นี่นี่ไง แม่สาวน้อยผู้มีเอ่อ handler ของเราเตรียมของไว้ให้หมดแล้วในกล่อง มิติที่สี่ หรือว่าให้เราไปแต่งตัวเขาอยากจะเห็นเราในสภาพที่เป็น full hunter get up hunter เต็มตัว
いかがでしょう。
แล้วทำไมต้องให้ทำไมต้องบอกให้กูลองใช้ long sword ด้วยเบียวญี่ปุ่นนะ แล้วก็ใส่ให้กูเลยอ๋อโอเค โคตรเท่ นี่มันชุดของไหนมันโคตรเท่ Hunter of Karuma Exciting มันให้เราไปคุยกับคนใน Gathering ครับ เพื่อแบบว่า เป็น Hunter โอ้สามสิบเฟรม ภาพสวยได้สามสิบเฟรม
では。
ไม่อินกับการกินดังโกะเว้ยชีวิตนี้เกิดมาไม่เคยกินดังโกะ ดังดังขึ้น
こちらで。五国様。
นี่อ่ะ guild master ไม่ใช่ elder แต่คนเมื่อกี้คนนี้เป็น guild master แม่งหัวเราะโจโฮโฮโฮ โจโฮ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  เป็นอ่าตอนนี้เป็น ตอนนี้นายเป็นฮัตโตะอย่างเป็นทางการแล้ว ให้เป็นรับ quest กับมิโนโตะแล้วก็ ล่า monster โจโฮโฮโฮ อ่ะไอ้ห่าแม่งเหมือนจะบอกเรื่องทั้งหมดแต่แม่งก็ไม่บอกแล้วก็บอกว่าไปคุยกับเอ่อเนี่ยเนี่ย แม่สาวเนี่ยเจ้า มันก็ให้ไปคุยกับเด็กเบียวนินจาด้วย โอ้ย ท่าโอเวอร์จังวะ นี่ให้คุยกับ master อุซุชิ ยอ ดูโซ looking good master อุซุชิกูลูปท่าเดิมนี่ว่ะ คือ อยู่ในหมู่บ้านนินจาหมู่บ้านญี่ปุ่นเก่าๆที่มีนินจาจะแบบว่า นี่ เราใช้กล้องและถ่ายรูปฉันสิ และให้ฉันดูด้วยนะ โอ้โอเค โอเคเลย ไม่ได้อ่านเลยนี่ว่ะ หมาบัง เทคคือพี่เจเดี๋ยวนะ รับคมความสามารถรับคมความสามารถที่ training area manage equipment change equipment ผมเมนชาร์จเบดนะครับ ดูชาร์จเบดแบบโคตรเบียวนินจาฮัตโตริใครรู้จักก็ไม่เด็กแล้วนะฮะ อะไรโคฮูดอะไรคือโคฮูด อ๋อนั่นมันจะเป็นนกฮูกที่เอาไว้บินดู map ของภาคเนี่ยภาคไลท์ อืมจะต้องตั้งชื่อให้มันด้วย นะเมียนมาเอามาแล้ว เฮ้ยเหมือนไก่ตัวใหญ่ แก่แมว ชื่อนี้เลื่อน ไม่ใช่เลื่อนเยอะเกินไปละ ตั้งชื่อไก่ว่าอะไรดี ไก่ ใช่ไก่ ไข่ดีกว่าไข่ ไข่ ไก่ ไข่ ชื่อไข่ โอเค นกชื่อไข่ พีตาเลนพีตาเลนพีตาเลนนี่คืออะไรวะ ไม่รู้ โอ้ ต้นไม้ประจำถิ่นที่ให้พลังวิเศษ คือนก ใช่ไหม อ๋อ พวกมะลงมะแนง มะลงมะแรงใช่ไหม เซลลิเดอะเมลแมน เจ้าแมวน้อย ที่ชื่อเซลลิ ใช้แมวส่งข้อความเพื่อเรียก hunter ในคอมปาร์ตี้ คุณเปียว ก็จะส่งข้อความหา hunter คนอื่นที่นี่มันจะออนไลน์แล้วก็จะมี hunter คนอื่นมา แล้วไม่ต้องถามฉันว่า ทำไมถึงทำได้หรือทำไมเป็นอย่างนั้น แมวไล่ไปคุยกับคน คนไล่มาคุยกับแมว แม่งภาษาแม่งอ่านไม่รู้เรื่องเลยภาษาแมว เฟิร์ส เอา quest ของไอ้ Master ยูซุชิมาใส่ใน quest ให้แล้ว แต่ต้อง make sure ต้องต้องมั่นใจว่าพร้อมจริงๆ โอ้โห quest มันยากขนาดนั้นเลยเหรอพี่ อยากกินกินซูชิไม่ไม่ใช่ซูชิ ไอเนี่ย ดังโง
修行の前にうさ団子。
เดือดังคืองูเอฟเฟกต์
どれもおすすめだよ。
Increase damage by คุณไหนไม่ไม่ไม่น่าดีนะเว้ย อู้ก็เจ๋ง นี่
入りました。よー。いい。トリマルミラビトリルレナソリユゼフキンダレトエトルルラコモイルミンラレタエラテ
โอ้โหนิ้วเหลี่ยม
シタドダ
<laughs> ปะปะต่ำนิ้วเหลี่ยม
レイ。どうぞ召し上がれ。
กินทั้งงูกับชา น่า คงจะอร่อยแล้วมั้ง Century Abandoned by the God
新後の五秒も
โคตรลิเกอ่ะ
今は
คือแบบ
昔。
ถ้าแปลไอ้ตรงนี้เป็นไทยอ่ะลิเกแบบลิเกมาก
獣の宝庫を三夜を揺るがす。今日か幾千お覚悟めされよ。
เขียนบันโจ อ่ะเฮียมาเตอร์ยูซิชิก็มาด้วยป่ะ มาเตอร์ยูซิชิแม่งทำท่าเดิมอีกแล้ว อืมคุยได้คุยกับมาสเตอร์อูซิชิ supply box ที่เต็มไปด้วยของมีประโยชน์ นี่ทุกอย่างที่อยู่ในนั้นเป็นสัมมนาคุณจากกิวฟรีที่จะใช้ และมีทุกอย่างที่อยากจะ แมลงมหัศจรรย์ช่วยในการล่า นั่นก็คือ Wild Spark ทำไมหมาแมวกูมันเหลืองอะ อย่าลืมนะมีของไอ้นี่วะ J J จำปุ่ม J กระโดดให้มันไปกด J กระโดดวะนะ อย่ารู้ชื่อ บึ้น บึ้น ขี้เกียจคุยกับมาเตอร์อุซุชิแล้ว เก็บแมลงแล้วเก่งขึ้น เก็บแมลงเก็บหมูเก็บปลาเก็บไก่แล้วเก่งขึ้น มึงบอกว่าไอ้เหี้ยหมากับแมวนี่โคตรมีประโยชน์เลยโคตรเจ๋งโคตรดีโอ้ยดูแถวนี้ดีดูเหมือนจะมีมอนด้วยลองไปดูแถวนั้นหน่อยแล้วกัน มาเตอร์อุซุชิแม่งให้กูกระทืบมอน มาเตอร์อุซุชิบอกให้ตีมอนอย่าไปกลัวมันเพราะมันเป็นแค่มอนตัวเล็ก <laughs> เดี๋ยวกดไงวะ โอซูบาราชิ สามตัวแล้วเหรอสุดยอดไปเลยพวกอย่าลืมเก็บเอ่อเก็บเกี่ยว จาก monster มันสามารถใช้อัปเกรดได้ที่ที่ช่างไอหามาสเตอร์บอกให้เก็บศพไดโนเสาร์แล้วก็ให้ไปหามัน โยอีตาตากิมัสไม่ตาตากิเฉย เดี๋ยวมึงจะบอกว่ากูพร้อมแล้วกูตีไดโนเสาร์ตายสามตัวกูพร้อมแล้ว กูเป็น hunter แล้วไม่ใช่เหรอวะ บอกให้ใช้ fast travel ไปแคมป์ ฟาดคือ travel เนาะ เชี่ย โคตรเบียวนินจา เลยผ่าน basic training แล้ว นี่ภูมิใจในตัวเราจริงๆ เย่ เสร็จแล้วแม่งให้มาวิ่งตามมาเตอร์อุซุชิ มอนก็ตีแค่สามตัว
やれやれ。
เนาะเหี้ยพี่จูก็หันหลังให้กล้องแล้วก็เยอะเลยเยอะเลย <laughs> อะไรวะ มาเตอร์ฝึกกันผมฝึกได้ดีมากทุกอย่างยอดเยี่ยมโอเคกูดบายบาย <laughs> กูเป็น hunter แล้วไม่ใช่เลยที่กูต้องมาฝึกวะ ไม่ชวนคุยเรื่องดังโงะแล้วก็บอกว่า นายน่ะอยู่ที่นี่ไม่ได้จะคุยเรื่องดังโงะหรอกสินะ What the fuck เพื่อจะคุยเรื่อง quest ยังไงแล้วฉันอยากจะ ทำ quest ตีจากการแปดตัวตีไดโนเสาร์แปดตัวไดโนเสาร์ตัวนี้อะไรกันเอา โอ้ยทำไมเขากินดังโงะกินกินแม่งไป skip อืมอิ่มตบหน้าอร่อย ทางนี้นี่มันสบายจะ แบบ ปล่อยนกฮูกขึ้นฟ้าแล้วก็เห็นทุก สัพพโลกสัพพภัย วืด อิตาตากิมัส อิตาตากิ เก็บทุกอย่างต้นเกมเริ่มมาเก็บทุกอย่างที่เก็บได้ อืมเก็บแมลง เก็บแมลงก็ส่งพลัง โอ้โหไม่โดน <laughs> หาจากการไม่เจอ โอ้ย มาเตอร์อุซุชิมส่งกระแสจิตมาคุยด้วย ดู กระโดดเก็บแมลงก็ได้ตังค์ อะไรคือแมลงบินไต่แล้วก็มาเป็นตังค์ให้นะ ก็เจ๋ง <coughs> เก็บศพไดโนเสาร์
せいや、
เสีย
この調子で依頼達成だ。
ทุบแร่ต้องแบบเสีย โอ้โอ้บังจอบังจอ
決まったぜ。
บังจอ โอเค
行くぜ。
โอ้ตกตกใจหมา คุณไหนคุณไหน คุณไหน คุณไหน โพท่ายังไงไม่มีโพท่า ขอมุมกล้องมุมนี้นะ
よーし、やったぜ。
โอเค หน้าเหย่หน้าเหย่มากตัวละคร โอเคครับ มอนฮันเนื้อเรื่องจากคนที่พูดจากนัก Monster Hunter Rise เนื้อเรื่องจากนักล่าที่ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ก็ หอมปากหอมคอวันนี้
มาเล่นกับเรา